สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้า วันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 7 วันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2566 แล้วนะคะ เช้านี้บรรยากาศก็ครึ้มๆนะคะ เป็นเวลา 6 โมงเช้า 6 โมงครึ่งนะคะ นี้พระอาทิตย์ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ ก็ไปเดี๋ยวไปชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้ากันที่ทุ่งนาดีกว่านะคะ ตอนนี้ฟ้ายังรั่วอยู่นะคะเพื่อนๆจ๋า มาส่องแล้วนะคะ แต่ยังไม่ขึ้นนะคะ วันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นด้านทิศตะวันออกของบ้านนะคะ วันนี้เราก็จะไปเดิน เลาะนะคะ วันนี้เมย์ก็จะไปหาเก็บ ผักบุ้งนะคะ <laughs> เมื่อวานน้ำแกงส้มเหลือนะคะ ก็เลยอยากเอาผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนามาใส่เพิ่มนะคะ อร่อยอร่อย เมื่อวานอร่อยมากแกงส้มกับหมูทอดหมูนะคะ วันนี้เสียดายน้ำแกงส้มนะคะ มันนัวมันนัวอยู่นะคะ ยังอยากทานอยู่ เลยบอกพี่สาวบอกว่าเดี๋ยวไปเดินที่ทุ่งนาแล้วจะเก็บผักบุ้งมาด้วยนะคะ วันนี้เตรียมอุปกรณ์ <laughs> ในการเก็บผักบุ้งมาแล้วนะคะ เมื่อวานยอดสวยมาก แต่เมื่อวานแบบรีบไงฝนตกด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้เก็บนะ ได้แต่ดอกสโหน่มานะคะ แต่ผักบุ้งน้องสาวเขาซื้อไว้จากตลาดไว้ไง เป็นผักบุ้งแบบยอดใหญ่ๆเนาะ ไม่ใช่ผักบุ้งนาเมื่อวานยอดสวยมากแอดเมย์เห็นแล้วนะคะ ยอดผักบุ้งนาสวยมากเลยนะคะ นี่แล้วก็ไปทุ่งนากันก่อนดีกว่านะคะ จะได้มีเวลาเก็บผักด้วย ก็เช้านี้ก็บรรยากาศสดชื่นนะคะก็ แต่ว่า ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะ แอดเมย์อยากทานน้ำพริกนะวันนี้ อยากทานน้ำพริกผักเนาะดูยอดกฐินนะคะเพื่อนๆ ยอดกฐินงามมาก กฐินเยอะมากเลยนะคะช่วงนี้ นี่ดูน้องไก่นะคะ ดูน้องไก่ดูน้องไก่ อ๋อบ้านนะบ้านญาตินะคะ รั้วติดกันนะคะ <laughs> น้องไก่น้องไก่ น่ารักนะคะเพื่อนๆ <laughs> ยืนเฉยเหมือนรูปปั้นเลยนะคะยืนเหมือนรูปปั้นเลย มีอยู่หลายตัวนะคะมีอยู่หลายตัวเดินมีสีดำด้วยนะคะ เป็นไก่ญี่ปุ่นหรือไก่อินเดียนะคะ เห็นมันก่อนถามน้าอยู่ เลี้ยงไว้ดูเล่นสวยงามนะคะแล้วก็มีไก่ชนด้วยนะคะ เลี้ยงปนๆกัน ไปแล้วนะคะไป เราก็เดินต่อนะคะ ไปทุ่งนากันดีกว่านะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ของน้าเขาไม่ได้เปิดรั้วเพราะมีหมามีอะไรด้วยนะคะ เดี๋ยวจะออกมากัดคน <laughs> กฐินงามจริงๆเลยนะคะ ไปจ้าเดินต่อนะคะ ท้องฟ้าใสนะคะวันนี้ แต่ทำไมพระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะคะ ปกติ6 โมงกว่าก็จะขึ้นแล้วเนาะ หรือว่ามีฟ้าด้านทิศตะวันออกมันยังมีครึ้มๆอยู่นะคะ ฟ้ายังหลัวๆอยู่ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูที่ท้องทุ่งนาก็ได้นะคะ ถ้าเขาขึ้นก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ท้องทุ่งนากันนะคะ ก็เริ่มเปิดบ้างแล้วนะคะ ท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้ว ดอกขี้เหล็ก เหลืองเลยนะคะ ไปจ้ะเสียงนกเสียงกานะคะเพื่อนๆจ้ะ เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันยามเช้า โอกโอกโอก บรรยากาศสดชื่น วันนี้แอดเมย์ก็ออกเช้ากว่าทุกวันนะคะ เพราะว่าเราจะได้เก็บผักกลับบ้านด้วยนะคะ ก็กินอยู่ง่ายๆนะคะ สไตล์แอดเมย์นะคะ บ้านทรงไทยสมัยก่อนนะคะ เด็ดผักแต่เช้าเลย นี่นะคะ ก็แปลงผักมะเขือนะคะแตงกวาออกลูกเยอะเลยนะคะเพื่อนๆลูกใหญ่แล้วนะ ออกผลแล้วว้าววันนี้ใหญ่เลยนะคะลูก <laughs> จะเด็ดได้แล้ว ก็ ขยันนะถ้าขยันทำมาหากินนะคะไม่อดตายนะคะประเทศไทยนะอุดมสมบูรณ์นะคะทุกอย่างเนาะ นี่ค่ะตรงนี้ สูงบ้านทรงไทยยอดแหลมนะคะ ท้องฟ้าก็ยัง เช้าอยู่นะคะยังบอกไม่ถูก <laughs> ก็ยังไม่รู้ครึ้มฟ้าหรือว่าครึ้มฝนหรือว่าครึ้มเพราะว่ายังเช้าอยู่นะคะ ก็เป็นเวลา 6:30 กว่าๆนิดๆนะคะ นี่แอดเมย์ก็ออกเร็วนะคะวันนี้ตื่นแต่เช้านะคะพี่สาวเขาตื่นพี่สาวตื่นเช้ามากเพราะเขานอนหัวค่ำนะคะทุ่ม 2 ทุ่มแกหลับแล้วตี 4แกตื่นแล้ว แอดเมย์ก็ตื่นได้ยินเสียงพี่สาวเปิดไฟด้วยแล้วก็ได้ยิน ก็ ลุกมานั่งทำ ดูคลิปให้เพื่อนๆนิดหน่อยนะคะช่วงเช้าเนาะ ก่อนออกจากห้องก็ดูคลิปให้เพื่อนๆหน่อย ใครที่ลงคลิปช่วงเช้าอะไรเงี้ยแอดเมย์ก็จะดูเลย นี่นะคะดูเด็กน้อย <laughs> วันนี้กางร่มนะคะ ตัวน้อยนะคะ เนี่ยมาน้อยก็น่านอนอยู่ข้างทาง อ้าวกางร่มไปไหนเนี่ยฮะ ฝนไม่มีเลยจะกางร่มไปไหนลูกฮะ ฝนมันมีที่ไหนวันเนี้ยฮะไม่มีฝนเลยแล้วร่มก็พังนะ
ทิ่มตา
ฮะจะทิ่มตาไอ้เหล็กเนี่ยฮะลูกจะไปไหนกางร่มไปไหนลูก ฮะ ไปงั้นไปพร้อมกันเลยไป ไปพร้อมกันไปบ้านอ้อยพร้อมกันเลยไปทำอะไรซื้ออะไรบ้านอ้อยอ่ะลูก ฮะโอ้ยวันนี้น้องเหมียวแกงอะไรพี่ดน ดูน้องเหมียวขึ้นไปอยู่บนศาลนู่นไง <laughs> หูไม่ดีหรือไง ดูนี่เนี่ยน้องเหมียวเนี่ย น้องเหมียวไปอยู่บนศาลนู่นเนี่ย น้องเหมียวไปเที่ยวกันลูกไป เรียกเหมียวลงมาหรือลกนะลูกลกเปล่าน่ะ เรียกน้องเหมียวลงมาจากศาลด้วยเนี่ย แล้วเหมียวลงมาแล้ว อะไรอ่ะลูกไปเด็ดอะไรมีหนามหรือเปล่า มีหนามหรือเปล่าลูกมีหนามเปล่า เออ ไปเร็วไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวบ้านอ้อยดีกว่าไปเร็ว ไปบ้านอ้อยแล้ว เด็กน้อยน่ารักเนอะ เรายังไม่มีหลานกับเขาเลย นกนะคะ วันนี้แอดเมย์จะเดินไปทางด้านนู้นดูบ้างก่อนดีกว่านะคะ เดินไปชมทุ่งนาอีกด้านหนึ่งนะคะอีกทุ่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทุ่งนี้ค่อยเดินมาเพราะว่าพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะจะเดินกลับมาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ ท้องนาด้านทิศตะวันออกเดี๋ยวเดินไปด้านทิศตะวันตกก่อนนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็ ออกเรือนะคะ ก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เนาะเพราะว่าเป็นนานแล้วนะคะมีปลีเยอะเลยนะคะเพื่อนๆไม่รู้ของใครเก็บไป นี่ดูนะมะละกอนะคะ ออกลูกน้อยๆนะคะ มะละกอ วันนี้เขา วันพระก็ไปทำบุญที่วัดกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้วันพระ วันนี้ก็มีทำบุญที่วัดกันนะ เดินนะคะเดิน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 นะคะ เพื่อสุขภาพเพื่อนๆเดินไปคุยไปกับแอดเมย์นะคะ ดอกอะไรข้างทางสวยนะคะเพื่อนๆจ๋า สวยนะ นี่นะคะดอกไม้ข้างทางก็สามารถสวยสดงดงามได้นะคะไม่มีคนดูแลก็สวยได้ด้วยตัวของเขาเองเนาะ นะคะเพื่อนๆ เด็ดได้ไหมเนี่ย เด็ดได้ไหม ไปใส่แกงได้ไหมอ่ะ ของใครเอ่ย เด็ดได้ไหมอ่ะ มีนกกระยางนะคะเราจะค่อยๆย่องนะคะเพื่อนๆจ๋า มีนกกระยางนะคะ นี่เราจะถ่ายจากตรงนี้ จะค่อยๆซูมนะคะเดี๋ยวเขาจะหนี เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมไปแล้วนะคะ เขาหูดีมากเลยนะคะหูดีมากเลยดูนี่ เห็นไหมคะไปแล้วไปแล้วค่ะ แม่ หูดีขนาดนะคะ หูดีขนาดเลย เห็นอยู่ไกลๆนั่นนะคะ เมื่อกี้อยู่ใกล้ตรงนี้นะคะพอได้ยินเสียงในขนาดแอดเมย์แอบแอบนะคะแอบแอบ <laughs> เราแอบนะคะ แอบเขา ก็เห็นนะคะ ขนาดเราแอบนะคะเพื่อนๆจ๋า ซูมไปไกลๆนู่นนะคะ เอ๊ะมันมีถนนเลาะไปตรงไหนนะ อ๋อถนนด้านนู้น เราก็ว่าตรงนี้ถนนไม่น่าไปได้นะเพราะว่าสันเล็กมาก สันขอบถนนเล็กมาก นู่นนะคะก็จะมีนกอยู่ไกลๆนู่นนะเพื่อนๆ ทุ่งไกลเลยนะคะด้านนี้ไม่มี มีด้านนู้นนะคะ นู่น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 ท้องนานู่นนะคะเพื่อนๆนู่นนะคะ ก็มีอยู่3ตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า มีปลาอะไรผุดด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไป ท้องนาด้านทิศตะวันออกกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ปรับกล้องซูมมาก่อนนะคะไปจ้ะไปต่อกันอันอยากได้ดอกอันนี้มากเลยดอกแคร ไม่รู้ของใครนะคะเด็ดได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดูนะคะเดี๋ยวขากลับ มันจะมาแวะเด็ดดอกแครตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขอแอดเมย์ ไปเดินแป๊บหนึ่งก่อน เหมือนมีปลาหรือเปล่านะตรงนี้ ใช่ไหมเอ่ย นี่นะคะ มีผุดด้วยนะคะน่าจะมีปลานะคะตรงนี้ นะโอ้นู่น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  มีปลานะคะมีปลา ไผ่อายุนานมากเลยนะคะไผ่ก่อนนี่ตั้งแต่แอดเมย์ยังเด็กเด็กเลยนะคะ ยืนยาว นี่ลำแบบแตก นี่ธรรมชาติไปแล้วเนาะนี่นะคะ เยอะเลยนะคะต้นนี้แต่แอดเมย์มาขอเด็ดนะคะ ไม่รู้ของใครนะคะเดี๋ยวเราจะมาขอเด็ดนะคะ ขอเด็ดดอกแคนะคะ เด็ดดอกแค ไปนะ ก็ไปทำบุญกันนะคะนี่ ไปไหนพี่โม ไปทำบุญกันเหรอเนี่ย แกงอะไรกัน สาวๆแกงอะไรกัน <laughs> เดินออกกำลังกายอยู่แถวเนี้ยเห็นดอกแคบอกว่าไม่รู้ต้นใครจะแอบเด็ด
ได้
เนี่ย
ของคนเขาขอได้
พอดีแกงส้มไว้จะไปเติมซะหน่อย <laughs> นี่ถ้วยนะคะออกปรีนะคะ ก็ ญาติกันเนาะแถวๆนี้ นี่นะคะออกเครือนะคะดูนะคะ ขี้เหล็กนะคิดถึงตอนหูแม่แบบ แม่แกงอร่อยมากนะคะแม่อินนะคะ แม่อินแกงส้มดอกแกงส้มไม่ใช่ทนโทษแกงขี้เหล็กอร่อยมากแต่เดี๋ยวนี้แกไม่ไหวแล้วเนาะ เมื่อก่อนเนี่ยหูแม่เนาะนี่นะคะเดี๋ยวแอดเมย์จะเด็ดเลื่อยไปเลยนะคะ <laughs> เจอกระถินเด็ดกระถิน เจออะไรก็เด็ดไป <laughs> ดอกแคนะคะ เราเห็นแล้วนะคะ เราก็จะไปใส่แกงส้มเรานะคะ เนี่ยอยู่ต่างจังหวัดมันจะดีอย่างเงี้ยนะคะ แบบมีผักอะไรแบบให้เราแบบ ไอ้นี่นะ เนี่ยต้องมีไม้มาโน้มนะคะ น้องสาวบอกว่าต้องมีไม้นะ มีไม้มาเกี่ยวโน้มให้เข้าฝั่งนะคะ ดอก สโหน่นะคะ เยอะนะคะ วันนี้บานเยอะหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่า ไม่มีฝนนะคะ ถ้าฝนลงเขาจะไม่ค่อยบานเนาะ ฝนลงจะไม่ค่อยบานวันนี้
ได้เพราะว่าได้ มันเงียบไปยังไงไม่รู้ เงียบกริบเลย มีนานะ อ๋อ ตรงนี้ได้ ได้
นกเขานกเขานะคะ
จะได้เดือนไหนกันเท่านั้นแหละ
นกเขาคันคู วันนี้พระดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่เรามาดูท้องฟ้าด้านทิศตะวันออกกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้มีเด็กน้อยมาตกปลานะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่น้อยมากนะคะ เด็กโตแล้วนะคะ แต่เมื่อวานมีเด็กน้อยมาปักเบ็ดนะคะ น่ารักมาก ใช่คนเดิมไหม ไม่ใช่นะคะ คนละคนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็คนละคนกัน วันนี้ถนนไม่เละ เมื่อวานเละมาก เอ็นเมตกโคลน แอ่งโคลน แอ่งไอ้นี่เลยเมื่อวานนี้ ฝนตก <laughs> ไปหลบฝนอยู่นู่นนะคะ ใต้ต้นกำปูนู่นนะคะ เมื่อวาน ไปหลบฝนอยู่ตรงนู้นนะคะ ฝนตก วันนี้เงียบนะคะ บรรยากาศเงียบมาก เดี๋ยวเราก็จะเด็ดไปเพิ่มนะคะ ดอกสโนกับดอกแคนะคะ แล้วก็ผักบุ้งนะคะ วันนี้เนี่ยบรรยากาศท้องฟ้าแบบ พระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวแอดเมย์ดูซิกี่โมงแล้ว ก็เกือบจะ7 โมงเช้าแล้วเนาะ แต่ทำไมพระอาทิตย์ไม่ขึ้นเลยวันนี้นะคะ ทุ่งนาเงียบมากเลย นกก็ไม่ค่อยจะมานะคะ เมื่อก่อนนี้นกมาหากินแถวนี้เยอะเลยนะคะ นี่เมื่อวานเอ็ดเมย์เด็ดไปแล้วนะคะ เมื่อวานเดินไปไกลมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไปเด็ดดอกสโหน่ไกลมาก เพราะว่าเขาไม่ค่อยออกบานไม่มี นี่นะคะผักบุ้งเดี๋ยวเราก็จะเด็ดไปดูยอดนะคะ เลื้อยแบบโอ้โห เนี่ยยอดสวยมากเลย ผักบุ้งนานะคะปลอดสารพิษด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า เสร็จเรานะคะ เสร็จเรา ก็โอเค วันนี้พระอาทิตย์ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ขึ้นนะคะ ไม่เป็นไร ไม่ขึ้นเราก็ไม่ว่ากันนะคะ <laughs> ก็โอเคนะคะแอดเมย์ก็เดินมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะคะ ก็แอดเมย์ก็จะมาจบคลิปลงคลิปนะคะ ด้านทิศตะวันออกของท้องทุ่งนานะคะ จริงๆแอดเมย์อยากมาให้ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ยามเช้าแต่ ไม่ขึ้นนะคะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็ฝนก็ไม่ตกนะคะ แต่ดวงอาทิตย์ไม่ขึ้นนะคะ นี่ด้านนี้เป็นสีสวยงามแล้วนะคะ สวยงามแล้วท้องฟ้า แต่ว่าพระอาทิตย์ไม่โผล่มาให้เห็นเลยนะคะ สาดแสงสีเงินสีทองสวยงามนะคะ ท้องฟ้าด้านนี้นะคะ ก็โอเคนะคะแอดเมย์ก็ต้องขอจบคลิปลงคลิปนะคะ มาพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนายามเช้าด้วยกันนะคะ ก็เป็นเวลาพอสมควรแล้วเดี๋ยวแอดเมย์ก็จะทำการเก็บผักบุ้งนานะคะ กับดอกแคนะคะ ไปใส่แกงส้มน้ำแกงส้มเหลือเสียดายนะคะกำลังเข้มข้นอร่อยมากด้วยนะคะแอดเมย์ขอจบคลิปลงคลิปพาเพื่อนๆมาเลาะชมบรรยากาศยามเช้าที่ท้องทุ่งนากันไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ รับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า